มาน้องน้ำใสเดี๋ยว จ้าจ้าจ้า ตื่นตั้งแต่4 โมงแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลย ตอนนี้บ่ายโมง <laughs> เดี๋ยวผมงามๆตอนนี้บ่ายโมงแล้วใช่ไหมบ่ายโมงแล้วบ่ายโมงที่นี่ก็ทุ่ม 26แล้วเนาะ พี่ยงก็หัว <chuckles> อย่านะพี่ยงอย่าบอกว่าพี่ยงจะอาบน้ำอีกคนนะบ่าวลาว <chuckles> เฮ้ยพี่ยงอย่าเอาน้องเข้าไปด้วยนะ <chuckles> แซวพี่ยงนะครับ ครับ5 โลกับ2 ขีด <laughs> พี่ยงสวัสดีครับ <chuckles> ถ้าจะหลันกันเมื่อใจกันก่อน นะครับ ปีนี้ถ้าใครได้มาบ้านผมนะครับ ปีนี้สนุกแน่นะครับ สงกรานต์ปีนี้นะครับ แต่อย่าลืมเอาเต็นท์มานะครับ มาบ้านผมเอาเต็นท์มาด้วยนะครับ หรือจะมาพักอยู่กับผมที่นี่ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ อาจจะอยู่ช่วยงานที่วัด แล้วก็ ช่วงที่เขาบวชสามเณรนะครับ ผมก็จะ นุ่งชุดขาวนะครับ แล้วก็มาช่วยงานพระมหานะครับ ก็คือมาอยู่ช่วยงานท่านนะครับ นุ่งชุดขาวนะครับ อยู่ช่วยงานดูสามเณรนะครับ อยู่ที่วัดนะครับ ปู่จรัญนะครับ ผมดีดไข่น้อย <laughs> ดีดไข่นะ มีแต่หนาเขียวเลยเนอะ จริงดิต้องไปใช่แล้วท่านนะครับ ผมปีนี้มีอะไรที่ฮาใครที่มานะครับ จะได้เล่นคลิปกับผมแบบสนุกสนุกเยอะเลยนะครับ ผมคิดเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งแท่นใต้ต้นไม้นี่นะครับ เดี๋ยวผมใครมาเตรียมวิกหัวโล้นมาให้ผมหน่อยนะ ที่เขาใช้ยางหรือใช้อะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ชุดขาวแล้วผมจะเป็นอาจารย์ให้นะครับ แล้วก็เอาเสียงมาเล่นกันนะครับ เอาเสียงฮาๆมาเล่นกันนะครับ ของเขาอาจารย์เบียร์นะครับ ผมของผมอาจารย์ตุ้ยนะครับ เรามาทำคลิปฮาๆกันนะครับ ใครมาหาผมได้เจอกันแน่ครับนะครับผม <laughs> อาจารย์ตุ้ยไปแล้ว ของเขาคนตื่นทำนะครับ ผมของเรานี่ตื่นจากหลับนะครับ <laughs> เสือขี้ซื่อขี้หูขี้ตาอยู่ไหมเนาะเสือขี้หูขี้ตาเนาะตื่นจริงๆนะตื่นจากหลับนะครับโอ้สวัสดีครับพี่สุรชัยนะครับผม พี่บัวก็ดีจ้าบ่าวลาวจ๋านะครับ ผมอุ้ยหวานเจี๊ยบเลยพี่สาวเรานะครับ พี่สุรชัยก็สวัสดีเป็นกำลังใจให้น้องตุ้ยนะครับ ผม นะครับ ผมจะไปเที่ยวนะครับ ผม จะไปเที่ยวสกลนครดีกว่า โอ้ได้เลยได้เลยบ่าวนะครับ มีแผนก็โอเคนะครับ ผมสกลนครเนาะนะครับ ผมนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ถ้าท่านใดเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็นะครับ ผมพรุ่งนี้งดเว้น2 วัน พี่ต้องนั่งเครื่องแล้ว เอา2 วันใช่ไหม ผมเห็นอยู่ ผมได้กดให้อยู่ในภาพนิ่งในโพสต์อ่ะ ใช่ไหมพี่ตุ๊ก ตอนนี้พี่ได้เดินทางหรือยัง เดี๋ยวพี่ตุ๊กมานะ ถ้าพี่ตุ๊กมาเนาะไปเล่นกันบ้านพี่ตุ๊กก่อน แล้วก็ค่อยมาช่วงงานสงกรานต์มาเล่นที่นี่เดี๋ยวผมจะเป็นอาจารย์ตุ้ยให้นะครับผม <chuckles> พี่ตุ๊กอย่าลืมซื้อยางครอบผมมาเด้อหรือว่าลูกบอลก็ได้นะครับ เอามาทำเป็นวิกนะวิกหัวโล้นนะ นะครับ สวัสดีครับ พี่บัวคนสวยนะครับผม นะครับ
นิดๆหน่อยๆ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมจากพี่สุรชัยนะครับ ไปหาพี่บ่าว อ๋อไปหาพี่บ่าวหมอนกันใช่ไหมอ๋อ โอ้ยก็ดีดิผู้ใหญ่ดิไม่ใช่ผู้บ่าวหรอก นะครับเขาเป็นผู้ใหญ่หมอนแล้วเนาะนะครับผม ดีสิที่นั่นก็ที่นู่นก็ฮานะครับผมที่ไหนก็ดีหมดครับดีหมดดีหมดนะครับบ้านยูทูบเบอร์ด้วยกันนี่ดีหมดทุกบ้านนะครับผมสวัสดีครับน้องเชอโม สวัสดีครับผมเชอโมสุรชัยการช่างสวัสดีค่ะนะครับผมคุณเชอโมรับประแจไหม
ตายในซอยหนู
ใส่ให้เลยเนาะ
ไหนน่ะกลัว
ใส่ให้เลยดีกว่านะครับผม ถามแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ตอบเนาะนะครับผม นะครับผู้ใหญ่บ้านดีบ่าวหมอนนะครับผม นะครับ ก็บอกให้ไปนะครับแวะก่อนกินปลาค่อยกลับโอเซใช่ใช่ใช่ บ่าวหมอนเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เขาเลี้ยงปลาไว้เยอะนะครับ เขามีทั้งตัวที่เขาเลี้ยง ตัวเขาเนาะตัวมีเขาอ่ะเขาเลี้ยง เขาทำเยอะนะครับผู้ใหญ่หมอน เครื่องมืออุปกรณ์รถไถอะไรมีหมดแหละผู้ใหญ่หมอนนะครับผม สวนผักเขาก็ทำกันเนาะคุณเชอโมสวัสดีนะครับผมจากบ่าวลาวนะครับ นะฮะพี่สุรชัยแล้วก็อ้าวนะครับจัดไปเลยยูทูบเบอร์ว่านะครับสติกเกอร์